ต่อไปก็จะเป็นอุทานที่4นำมาจากสทายมานสูตรว่าด้วยเรื่องการพูดเยาะเย้ยถากถางผู้อื่นเป็นพวกที่เอาแต่พูดไม่สำรวมวาจานะซึ่งยุคนี้ก็เป็นกันเยอะเพราะการพูดยุคนี้ก็พูดง่ายเหลือเกิน ใช้มือถือกดเอาบ้างหรือว่า เป็นผู้ที่พิมพ์เอาบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะคำพูดก็ จะ เยอะเหลือเกินนะฉะนั้นทุกท่านก็ต้องระวังเวลาที่จะพูดต่างๆเนี่ยจะต้องตั้งสติให้มั่นคงอย่าไป พูดตามใจปากนะจะต้องประกอบสัมปชัญญะเข้ามาเป็นสาตกะสัมปชัญญะ รู้จักว่าคำพูดใดมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์แล้วก็เลือกพูดเฉพาะอันที่มันเป็นประโยชน์มุ่งประโยชน์เป็นหลัก ถึงแม้คำพูดนั้นมันจะมีประโยชน์แล้วเราก็ต้องประกอบสัปปายะสัมปชัญญะ ก็คือ ต้องรู้ความเหมาะสมกับบุคคลสถานที่เวลาต้องรู้จักรอไม่ต้องรีบไม่ต้องตามใจหรือตามคิดตัวเอง และเวลาจะพูดนะนอกจากจะเป็นคำจริง เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วมีประโยชน์แล้วก็ต้อง มีจิตเป็นกุศลด้วยต้องมีจิตเมตตาจึงค่อยพูดเพื่อหวังประโยชน์จึงพูดอย่าไปพูดตามอำเภอใจ นะในสทายมานสูตรนี้พระพุทธองค์ได้ ประสบกับพวกเด็กหนุ่มๆเด็กน้อยที่เป็นเด็กๆไม่ค่อยรู้เรื่องมัวแต่พูดนู่นนี่นั่นเยอะแยะกันหมดพระองค์ก็เลยได้เปล่งอุทานอันนี้ขึ้นมานะครับนะ อุทานก็มีบาลีดังคำต่อไปนี้นะให้ดูคำบาลีก่อน นะครับ ก็คือคำว่า ปริมุตถา ปัณฑิตาภาสา วาจาโคจรพานิโน ยาวิชฉันติมุขายามังเยนะนีตานะตังวิโด เนี่ยจากสทายมานสูตรนะครับเกี่ยวกับเรื่องคนพูดตามใจปากนั่นแหละนะคนเหล่านี้ก็เป็นพวกที่ไม่ได้สลักสำคัญอะไรเป็นพวกที่ไม่สำรวมเป็นพวกที่ขาดสติสัมปชัญญะมองดูก็น่าสังเวชนั่นแหละน่าสลดสังเวชแต่ว่าคนที่เขาทำแบบนั้นอยู่เขาไม่รู้ตัวนะพวกพูดเยอะๆเนี่ยพูดเรื่อยพูดไป รู้ว่าพูดเนี่ยฉันรู้เรื่องนี้คนอื่นไม่รู้พูดอย่างกับตัวเองรู้อยู่คนเดียว เหมือนกับว่าคนอื่นเขาไม่มีสติปัญญาไม่มีหัวสมองพอที่จะรู้เรื่องนั้นเวลาพูดนี่มันเหมือนกันนะหลายท่านอาจจะเคยพูดเหมือนกันนะ อันนี้ก็ ว่าไปแล้วก็เป็นคนน่าสังเวชอยู่เพราะว่าเป็นคนมีสติหลงลืมเป็นคนที่ รู้แต่ปากนะ รู้นึกว่าตัวเองรู้นะ นึกว่าคนอื่นไม่รู้จริงๆคนอื่นเขารู้แต่เขาไม่พูดนะคนที่รู้จริงส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยพูดเขาเฉยๆไว้รอโอกาสเหมาะสมรอว่ามันจำเป็นต้องพูดไหมอันนั้นคือบัณฑิตจริง ส่วนบัณฑิตเทียมหรือว่าบัณฑิตแต่ปากเนี่ยก็ พูดไปเรื่อยนะอย่างนี้นะครับนี่คือ อุทาน คาถาที่4ที่นำมาให้เรียนกันนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่อง คนชอบพูดนี่แหละพูดไปเรื่อยนะครับ ก่อนที่จะ ได้แปลแต่ละคำนะครับก็จะอ่านความเป็นมารวมทั้งคำแปลโดยคร่าวๆให้ฟังซะก่อนจะได้มีความเข้าใจเป็นเบื้องต้นนะครับ สธายมานสูตรว่าด้วยเด็กหนุ่มกล่าวถากถางผู้อื่นข้อที่59ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในแคว้นโกศล พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ สมัยนั้นเด็กหนุ่มจำนวนมากเดินคุยถากถางผู้อื่นอยู่ในที่ไม่ไกลจากพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคได้ทอดพระเนตรเห็นเด็กหนุ่มเหล่านั้นเดินคุยถากถางผู้อื่นอยู่ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนั้นแล้วจึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า คนฟั่นเฟือนยกตนว่าเป็นบัณฑิตเอาแต่พูดยื่นปากพูดตามที่ตนปรารถนาแต่ไม่ยอมรับรู้เรื่องที่ทะเลาะกันอย่างไร้ยางอายสธายมานสูตรที่9จบ นะครับอันนี้ก็ เรียกว่า เป็นสิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับยุคใหม่สำหรับพวกเราเลยคนพูดเยอะพูดนั่นพูดนี่ไปเรื่อยนะคนรู้เรื่องเนี่ยมีเยอะแต่คนช่วยตัวเองไม่ได้นี่มีเยอะเหมือนกันพูดมากเหลือเกินรู้นั่นรู้นี่ไปเยอะแต่พอความทุกข์เกิดขึ้นปัญหาเกิดขึ้นก็ แค่คุมสติให้อยู่กับตัวยังไม่อยู่เลยนะให้มันนึกพุทโธยังไม่นึกเลยนะแต่เก่งเหลือเกินนะข้อมูลเยอะไปหมดอะยุคนี้นะมีอะไรก็รู้ทันชาวบ้านชาวเมืองไปหมดหรือบางทีก็นึกว่าตัวเองรู้อยู่คนเดียวคนอื่นไม่รู้อะไรประมาณนี้นะครับนี่แหละคือลักษณะของ เด็กหนุ่มๆที่เดินคุยถากถางผู้อื่น อยู่ในที่ไม่ไกลพระพุทธเจ้าพระองค์ก็เลยได้เปล่งอุทาน โดยเฉพาะพวกเด็กๆนะพวกรู้น้อยจะนึกว่าตัวเองรู้เยอะจะนึกว่าแก้นั่นแก้นี่ได้มากส่วนพวกที่รู้ทั้งหมดแล้วเนี่ยท่านก็จะรู้ตามเป็นจริงและก็รู้ว่าสิ่งทั้งปวงมันเป็นไปตามเงื่อนไขตามปัจจัยมันไม่อาจจะแก้ได้ตามอำเภอใจ ส่วนพวกที่ต้องแก้อย่างนั้นต้องแก้อย่างนี้ต้องแก้อย่างนู้นส่วนใหญ่ก็คือพวกที่ความรู้น้อย พวกความรู้น้อยจะรู้สึกเหมือนทำอะไรได้เยอะนะแต่จริงๆพอรู้เยอะๆแล้วอย่างทุกท่านที่อายุเยอะแล้วผ่านโลกมานานเนี่ยจะรู้ว่ามันทำอะไรไม่ได้มากมันก็เป็นประมาณนี้กลับไปกลับมาอยู่เงี้ย แต่ตอนเป็นเด็กเนี่ยรู้สึกว่าเราจะทำอะไรได้เยอะเหมือนกันนะถ้าเราเรียนจบเราทำงานเราจะแก้นู่นแก้นี่เราเป็นคนดีแก้ไขสังคมโน่นนี่นั่นอะไรพูดไปนะ เหมือนกับคนมีความรู้เยอะนะแต่พอแก่ตัวลงไปเนี่ยครับ ผ่านประสบการณ์มาเยอะ บางท่านก็เลยปรงซะแล้ว <laughs> เพราะว่าแก้อะไรไม่ได้สักอย่างเดียว แค่จะ ฝึกตัวเองให้มีสติสัมปชัญญะให้ยอมรับความเป็นจริงนี่ก็ยังยากเลยอย่างนี้นะครับ อันนี้เอาละเราก็มาดูบาลีแต่ละคำแต่ละคำนะอันนี้ก็เป็นข้อคิดเตือนใจสำหรับพวกเรา เหตุการณ์ก็ไม่มีอะไรมากก็คือเด็กหนุ่ม จำนวนมากทีเดียวเดินคุยถากถามคนอื่นไอ้หมอนั่นไม่ได้เรื่องหมอนี่ไม่ได้เรื่องพระราชาเมืองนี้ไม่เห็นจะได้เรื่องต้องอย่างนี้สิจึงจะดีอย่างนี้สิจึงจะถูกก็ว่าไป ก็คือเหมือนเขารู้คนอื่นไม่รู้แหละนะผู้ใหญ่ไม่เห็นรู้เรื่องเลยพ่อแม่ไม่เห็นรู้เรื่อง ก็ว่าไปคนเฒ่าคนแก่ไม่รู้เรื่องส่วนพวกเรา ดูเหมือนเป็นนักศึกษารู้เรื่องอะไรก็ว่าไปนี่แหละลักษณะของการพูดถากถางผู้อื่นนะครับ นี่ในยุคนั้นนะ พระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความก็คือนี่เป็นลักษณะของคนไม่สำรวมวาจานั่นเองจริงๆวาจานี้ควรสำรวม ควรสำรวมกายด้วย สำรวมวาจาด้วยสำรวมใจด้วยควรสำรวมทุกทวารนั่นแหละจึงเป็นการดีไม่ใช่ รู้อะไรก็พูดไปเรื่อยนึกอะไรได้ก็พูดไปเรื่อยตามใจปากไม่ใช่อย่างนั้นนะ การสำรวมเป็นการดีการพูดมากไม่ใช่ความดีอะไร พระองค์ก็ทรงทราบเนื้อความ แล้วก็เปล่งอุทานอันนี้ขึ้นมา ว่า คนที่ฟั่นเฟือนขาดสตินี่นะคนที่เป็นพวกขาดสติสัมปชัญญะ นะปริ มุตถาอันนี้ก็คือพวกที่ หลงลืมอย่างเต็มที่ปริก็คือ โดยรอบอย่างเต็มที่มุตถาก็คือหลงลืมสติพวกที่ขาดสติอย่างเต็มที่ไม่มีสติเลยนั่นเองนะหลงลืมสติอย่างเต็มที่เลยปริมุตถาก็คือคนที่มีสติฟั่นเฟือน คือไม่มีสตินั่นเองจิตเป็นอกุศลหลงลืม ปัณฑิตาภาษาเป็นบัณฑิตแต่ปากนะปัณฑิตาก็คือเป็นบัณฑิตเป็นผู้รู้ภาษาก็คือ เป็นปากนะ ดีแต่พูดประมาณนั้น นะพูดว่าตัวเองรู้คนอื่นไม่รู้แต่จริงๆแล้วคนอื่นเขารู้กว่าตัวนั้นเยอะนะเพียงแต่เขาไม่พูด อันนี้เขาเรียกว่าปัณฑิตาภาษาเป็นบัณฑิตเทียมเป็นบัณฑิตที่ยกตนว่าเป็นบัณฑิตพูดว่าตัวเองนั่นแหละรู้ด้วยเข้าใจว่าคนอื่น ไม่รู้เนี่ยพวกบัณฑิตเทียมจะเป็นอย่างนี้ถ้าบัณฑิตจริงเขารู้คนอื่นก็ต้องรู้ได้ด้วยเพราะเขาก็คนเหมือนกันคนอื่นก็คนน่ะข้อมูลก็มีอินเทอร์เน็ตก็มีเรารู้ทำไมคนอื่นจะไม่รู้ แต่บัณฑิตเทียมเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองรู้อยู่คนเดียวคนอื่นไม่รู้ว่างั้นอ้าวคนอื่นเขาไม่มีตาหรือไงไม่มีหัวสมองหรือไงมันคิดไม่ออกนะเนี่ยก็เรียกว่าปริมุตถาคือหลงเต็มที่หลงตัวเองพวกหลงตัวเองเนี่ยจะมีลักษณะทำนองนี้ยกตนว่าเป็นบัณฑิตบัณฑิตาภาษา เป็นบัณฑิตแต่ปากหรือเป็นบัณฑิตเทียมนั่นเอง วาจาโคจรพานิโนเป็นผู้มีการพูดแต่คำพูดเป็นโคจรคือนักวิจารณ์นั่นเองวิจารณ์ได้เก่งพูดวิจารณ์คนนั้นคนนี้ได้เก่งนู่นนี่นั่นแต่ว่าไม่ได้มีสติปัฏฐานสี่เป็นโคจรคนที่มีสติมั่นคงดีคนมีปัญญาเขาจะมีกายเป็นโคจรมีเวทนาเป็นโคจรมีจิตเป็นโคจรมีธรรมเป็นโคจร มีตรงนี้เป็นฐานอยู่มีสติเป็นฐานแล้วก็ประกอบปัญญาเข้ามาแต่คนนี้ วาจาโคจระ มีวาจาเป็นโคจรนะวาจาหรือคำพูดมันก็คือความคิดในหัวเรานั่นแหละทุกท่านลองนั่งนิ่งๆดูวันๆมันก็คิดของมันไปเรื่อยนะ พอมันคิดของมันไปเรื่อยพวกที่บัณฑิตแต่ปากคิดอะไรได้ก็พูดตามความคิดเนี่ยลักษณะทำนองนี้เรียกว่าวาจาโคจระพานิโน ส่วนคนที่ถูกต้อง จิตมันคิดอะไรมันพูดอะไรก็อย่าไปพูดกับมันให้มีสติมั่นคงอยู่กับกายอยู่กับลมหายใจอยู่กับกายคตาสติ อยู่กับกรรมฐาน ถ้าต้องพูดจำเป็นต้องพูดก็ประกอบปัญญาสัมปชัญญะเข้ามานะที่ผมได้พูดถึงเมื่อกี้ประกอบอย่างน้อยก็ต้องสาธกะสัมปชัญญะเข้ามานะว่าสิ่งใดมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ แล้วก็พิจารณา เลือกเฉพาะส่วนที่มันเป็นประโยชน์สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ตัดทิ้ง อันที่สองต่อมานะก็ต้องมี สัปปายะสัมปชัญญะสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็ต้อง เหมาะสมด้วย ไม่ใช่มีประโยชน์ก็พูดไปเลย อ้างประโยชน์พูดไปเลยก็ไม่ได้เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน ต้องดูเวลาตามความเหมาะสมดู พูด ลงทุนลงแรงพูดก็ควรจะได้รับประโยชน์ จากคำพูดหรือพูดภาษาสมัยใหม่พูดก็ให้มันเกิดมรรคผลบ้างไม่ใช่พูดไปเรื่อยอย่างนี้ทำนองนี้นะก็ต้องรู้จัก นะอันที่สามก็โคจรสัมปชัญญะรู้จักโคจร อันนี้รู้จักโคจรก็คือให้จิตอยู่ในอารมณ์ที่เป็นกุศล มีจิตเมตตาเป็นต้นแล้วจึงพูดแล้วก็สุดท้ายถ้าเก่งๆก็ อสัมโมหะสัมปชัญญะอันที่สี่ขอเขียนตรงนี้นะครับ สัมโมหะสัมปชัญญะก็คือมีปัญญารู้จักไม่หลง เอา ความคำพูดความเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนคำพูดก็เป็น คำพูดอย่างหนึ่งเท่านั้นเองเกิดแล้วดับไปเป็นสิ่งที่เกิดจากความคิดอันนี้คือบัณฑิตจริงก็เป็นอย่างนี้นะ ส่วนตอนนี้พูดบัณฑิตปลอมบัณฑิตเทียมหรือบัณฑิตแต่ปากนะครับปัณฑิตาภาษาวาจาโคจรพานิโน เป็นผู้พูดโคจรไปตามวาจา พูดเรื่องนั้นบ้างพูดเรื่องนี้บ้างตามความคิดในหัวตัวเองแหละ นะคิดอะไรก็พูดอันนั้นคิดอะไรก็พูดอันนั้นจริงๆต้องมีสติก่อน นะเขาก็เลยนิยมพูดว่าคิดนานๆค่อยพูด ส่วนตรงนี้คิดอะไรก็พูดอันนั้นเลยนะเป็นอย่างนี้นะครับ นะ ชนทั้งหลายเหล่านั้นปรารถนา ย่อมปรารถนานะ โดยประมาณเท่าใดตามใจที่ปากจะพูดยาวิชฉันติอันนี้ยาวะแปลว่ามีประมาณเท่าใด อิจฉันติแปลว่าปรารถนา นะครับต้องการนั่นเองนะ มีความต้องการมีความอยาก ตามตัณหาทิฏฐิของตนเองนะครับ มุขายามังก็คือตามใจปากนะตามปากพาไปพวกเรายุคนี้ก็นิยมพูดอยู่ก็คือปากพาไปเรื่อย ย่อมปรารถนาซึ่งการพูดตามใจปากมีประมาณเท่าใดก็พูดอย่างนั้นทั้งหมดเลยไม่ยับยั้งชั่งใจไม่ดูประโยชน์ ว่าคำพูดมีประโยชน์อะไรไหม ไม่ดูความเหมาะสมไม่ดูบุคคล ไม่ดูว่าคนอื่นเขาก็รู้เหมือนกันตัวเองรู้อะไรเก่งอะไรก็นึกว่าคนอื่นไม่รู้ไม่เก่งก็พูดไปเรื่อยอันนี้เขาเรียกว่าพูดถากถางคนอื่นเขานะครับไม่สำรวมวาจา ยาวะมีประมาณเท่าใดอิจฉันติแปลว่าปรารถนา ก็คือย่อมปรารถนาซึ่งการพูดตามใจปาก ไม่จำกัดพูดไปเรื่อย เยนะนีตานะพวกเขาทั้งหลายเหล่านั้น ถูก ความหลงก็คือความหลงลืมสติ ถูก ความหลงผิดว่าตัวเองเป็นบัณฑิตนำไปด้วยเหตุใดนีตาแปลว่านำไป นะพวกคนที่เขาพูดมากพูดถากถางผู้อื่นเนี่ย จริงๆเขามีผู้นำเขาอยู่ผู้นำเขาก็คือความหลง ขาดสติ ความสำคัญตนว่าเป็นบัณฑิตเป็นผู้รู้ทั้งที่ไม่ได้รู้อะไรเลยเป็นบัณฑิตแต่ปากก็คือสำคัญว่าตนรู้สำคัญว่าคนอื่นไม่รู้เรื่องนี้เรารู้อยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้ ถูกอันนี้แหละนำไป เยนะนีตา นีตาแปลว่านำไป นำให้เขาไปทำอย่างนั้น นำให้เขาไปทำอย่างนั้น เขาเหล่านั้นถูกความหลงลืมสติ ถูกความมีมานะสำคัญตนว่าเป็นบัณฑิต นำไปด้วยเหตุใด ณตังวิดู เขาก็ไม่รู้ซึ่งเหตุนั้น เขาไม่รู้จักเลย ก็หลงเต็มที่นั่นแหละนะ ไม่รู้ว่าตัวเองถูกจูงจมูกอยู่ อะไรจูงจมูกเขาให้พูดนั่นพูดนี่ พูดว่าตัวเองเก่งตัวเองฉลาด คนอื่นไม่ได้เรื่อง วิพากษ์วิจารณ์คนโน้นคนนี้โน่นนี่นั่นเยอะแยะ อะไรจูงเขาอยู่ ก็คือความขาดสติและความสำคัญตนว่าเป็นบัณฑิตนั่นแหละ อย่างนี้นะครับ ฉะนั้นพวกเราเบื้องต้นก็ตามเรื่องนี้ก็คือต้องตรงกันข้ามแหละนะ ก็ต้องเบื้องต้นต้องมีสติก่อน มีสติดีๆ ถ้าจะพูดก็ต้องมีปัญญาประกอบเข้ามาและอย่าสำคัญตนว่าเป็นผู้รู้ ถ้าเป็นผู้รู้เป็นบัณฑิตจริงๆเนี่ย สูงสุดก็คือพวกเราจะต้องไม่เกิดอีก ถ้ามาเกิดอีกก็แสดงว่าเพราะความไม่รู้นั่นแหละจึงมาเกิด ถ้าเรารู้อย่างนี้เป็นเบื้องต้นแล้วก็ง่ายแล้ว เราจะไม่สำคัญผิดอีกตลอดกาลแล้ว เพราะรู้ว่าถ้ายังต้องเกิดอยู่ ก็แสดงว่ามีความไม่รู้อริยสัจนั่นแหละจึงมาเกิด ถ้ารู้ทุกอย่างจะมาเกิดทำไมล่ะคนเรา นะ ก็เหลือเกิน บางคนสำคัญตนว่ารู้ทุกอย่าง แต่พูดถากถางคนอื่นอยู่ ก็การพูดถากถางคนอื่นอยู่ พูดไม่ดีเป็น พูดโกหกเป็น พูดคำร้ายๆทิ่มแทงผู้อื่นเป็น มันก็จะมีอะไรนอกจากคนไม่เห็นอริยสัจเท่านั้นเอง คนไม่ใช่พระอริยะ พระอริยะเขาไม่ทำพวกนี้ นะ อย่างนี้นะครับ แต่คนเหล่านี้นะ เวลาเขาถูกความขาดสติ ความสำคัญตนว่าเป็นบัณฑิต จูงเข้าไปเนี่ย เขาไม่รู้เรื่องนั้นเลย นะ ทุกท่านก็คงเคยเห็นเนาะ เวลาคนนั่งสุมหัวกันและวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นนี่ โอ้ยวงนั้นน่ะเก่งทุกคนเลยนะ คนอื่นที่เขาวิจารณ์เนี่ยเละไม่ดีทุกเรื่อง ทำอะไรก็ไม่เหมาะสม ไม่สมเหตุสมผล โอ้เมามันมาก แต่จริงๆน่ะ พวกเขานั่นแหละที่ขาดสติอยู่ แค่คุมปากยังไม่อยู่เลย คนอื่นถึงเขาจะผิดจริง เราก็ไม่ควรไปวิพากษ์วิจารณ์เขา ถ้าเขาผิดจริง เขาก็รับผลของกรรมของเขาไป ถ้าจะแสดงก็แสดงความเห็นอกเห็นใจ หรือแสดงความเป็นผู้รู้จักว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน อย่าไปมีส่วนกับความดีความชั่วของเขาก็ยังพอมองถึงว่ามีปัญญาหน่อยใช่ไหม แต่นี่โอ้โหเมามันมากอย่างนี้เป็นต้น อันนี้หลายท่านก็คงจะเคยเห็นอยู่เหตุการณ์อย่างนี้ หรือบางทีพวกเราบางท่านนี่นะ ก็ไปผสมโรงกับเขาด้วยใช่ไหม อันนี้ความไม่รู้สัจธรรมนี่ก็พาไปอย่างเนี้ยนะ เป็นโทษของวัฏฏะสงสาร เนี่ยพระพุทธองค์ทรงทราบด้วยสัพพัญญุตญาณว่าโลกนี้มันเป็นอย่างนี้นะ ด้วยเหตุที่เกิดก็คือพวกเด็กๆเด็กหนุ่มเด็กน้อยเนี่ยที่ไม่ค่อยรู้เรื่องมันชอบคิดว่าตัวเองรู้เรื่องเยอะนะแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์คนนั้นคนนี้ พระพุทธเจ้าก็เลยได้เปล่งอุทานนี้ขึ้นมา ปริมุตถาปัณฑิตาภาสาวาจาโคจรพานิโน ยาวิชฉันติมุขายามังเยนะนีตานะตังวิโด ชนทั้งหลายผู้มีสติหลงลืมผู้หลงลืมสติไม่มีสติเลย นะ เป็นบัณฑิตแต่ปากเป็นบัณฑิตเทียมนะคือสำคัญตนว่าเป็นบัณฑิตพูดว่าตัวเองรู้พวกเรารู้คนอื่นไม่รู้ นะไม่รู้คิดได้ไงก็ไม่รู้นะคนอื่นเขาก็น่าจะรู้บ้างนะแต่พวกนี้มันเป็นลักษณะ สำคัญตนว่าเป็นบัณฑิตพูดไปตาม วาจาที่ โคจรไปเรื่อยๆเรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้างเยอะแยะ เขาย่อมปรารถนาที่จะพูดตามใจปากมีประมาณเท่าใดก็พูดไปเรื่อยๆอย่างนั้น เขาเหล่านั้น ถูกความหลงลืมสติและความสำคัญตนว่าเป็นบัณฑิตนำไปด้วยเหตุใดเขาก็ไม่รู้เหตุพวกนั้นเลย ไม่รู้ว่าตัวเองถูก ความขาดสติหลอกเอา ก็กิเลสของตนเองนั่นแหละหลอกเอา ถูกความสำคัญตนนั่นแหละหลอกตนไม่ใช่คนอื่นหลอกนะ ความสำคัญตนว่าเป็นบัณฑิตนั่นแหละหลอกตนซะอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นอุทานคาถาที่4ที่นำมาให้เรียนกัน ในวันนี้นะครับ